สลามอะลัยกุมครับวันนี้ผมอยู่ที่กรุงเทพกรีฑา 31 นะครับเรามาดูกันว่าเนี่ยร้านข้าวแกงมาเรียมเนี่ยมีอะไรเด็ดๆบ้างเพราะว่าลูกเพจอะมีแนะนำมาเราจะเด็ดจริงหรือเปล่าเราไปดูกันปะ โอ้ โทษผิดทาง อันนี้อ๋อ ไข่นกกระทากับกล้วยทอด ฝั่งนี้ก็มีไก่ย่างบอกว่าไก่ย่างฉ่ำมากเลยนะ ดูดิ ไม้ละ10 บาทคือไม้โคตรใหญ่ลองชิมดูก่อนได้บางบอกว่าลองชิมดูก่อนได้ถ้าไม่อร่อยก็ ต้องอะไรไม่ต้องซื้อก็ได้ครับ ข้างในก็จะมีข้าวแกง ข้าวหมกซุปหางวัว เรียกได้ว่าร้านนี้คือครบเลยนะเนี่ยแล้วก็มีของหวานด้วย พวกชาน้ำแข็งใส ว้าวนาน่า จะบอกว่าข้าวแกงโคตรเยอะ หิวเลยสิไม่ได้กินข้าวเช้ามาด้วยมากินฝากท้องไว้ที่นี่ดีกว่า มีอ๋อโอ้โหเยอะจนแบบว่าเรียกไม่ถูกกันเลยทีนี้อ่าฮะ แต่ว่ามีข้าวหมกข้าวมันด้วยนะ ใช่ แล้วก็ที่สำคัญคือ เล็งซุปหางวัวไว้แล้ว <laughs> เพราะอยากกินอ่าฮะแล้วก็มีเนื้อแดดเดียวด้วยบอกว่าอยากกินเหมือนกันรู้สึกว่าอยากกินหลายอย่างแล้วทีนี้แล้วก็ที่เนี่ยเขามีให้นั่งทานด้วยนะสามารถสั่งข้าวแล้วก็ไปนั่งทานได้แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยชิวๆเราไปดูรายอาหารกันเลย จะกินซุปหางวัวสั่งแล้วกับข้าวหมกใช่เพราะอยากกินมากคนแบบว่าออฟฟิศพนักงานออฟฟิศอะไรเงี้ยหรือว่าชาวบ้านแถวเนี้ยเขาจะมาซื้อกันเพราะว่าน่าจะเด็ดแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยไปเราไปดูกันว่าเราจะอย่างที่เขาว่ากันว่าอยากจะบอกว่าหน้าตาอาหารน่ากินนะแล้วก็ให้เยอะด้วยราคาคือจับต้องได้ แล้วก็กินทุกวันได้ด้วย ที่สำคัญไงที่บอกไปตอนต้นไงซุปหางวัว ฉ่ำเกิน
เท่าไหร่ไปเนี่ย
อันนี้100แต่ว่าหางวัวคือให้มาแบบจุกๆ จุกๆเลยโอ้ ดูดิเกินเบอร์มาก น้ำซุปคือหอมเลยนะ น่าจะแซ่บเดี๋ยวขอลองกินก่อน อุ้ย อร่อยว่ะ อร่อยว่ะสำหรับผมอะผมชอบรสนี้เลยนะคือถูกใจเลยอะต่อไปอันนี้เป็นซุปเนื้อโอ้โห เนื้อ ให้มาเยอะเกินขนมจีนกะทิ โอ้ ดูกะทิเขาดิ เข้มข้นจิ้มจนมาก
พริกแกงหรือเปล่าอันนี้
อ๋
แกงหรือเปล่า
อเหรอพี่แกงอ๋อโทษที โอ้ถ้าแบบกินข้าวเช้าบรรยากาศนี้ก็ดีเลยแบบนั่งคุยกับเพื่อนมานั่งแบบเมาท์มอยหอยสังกับเพื่อนได้สั่งข้าวไปด้วยแล้วก็มานั่งคุยกันได้ แต่อยากจะบอกนิดนึงนะว่าซุปเนื้อ เด็ดนะบอกเลยลูกค้าคือเข้ามาแบบไม่ขาดสายเลยจริงไม่ได้โม้นะจริงๆมากินข้าวหมกกันต่อ หอม แล้วก็น้ำจิ้มเขา เข้มข้น ใส่ไป น่าเอ้ยสมคำล่ำลือใครมาที่เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอน เดี๋ยวขอลองชิมเป็นขนมจีนบ้างดีกว่าโอ้ อัลโหลเมนูแนะนำของทางร้านนั่งอยู่แม่ค้าบอกว่าเมนูแนะนำเลย เอาลองชิมสิแกงส้มกุ้งแล้วก็ปลาด้วยปลากระพงแหละ อู้ไข่เกินเบอร์ ว้า รอนิดนึงขอเปล่าแล้วนะ
รอนิดนึงขอเป่าหรอนะ
น่าจะเปิดอยู่แถวบ้านแล้วนะร้านนี้ มาชิมนี่ต่อ โอ้กะทิไอ้นี่เขาข้นมากเลยนะเนี่ยบอกเลยถ้าม้าผมดูอยู่นี่น่าจะชอบนะม้าก็ชอบกินเหมือนกัน อร่อย หวานหวานมันเป็นรสชาติที่ผมชอบอยู่แล้วอันนี้ถ้ากินคู่กับแบบ พริกแห้งอย่างเงี้ยมันจะมีรสชาติความเผ็ดขึ้นมานิดนึง ดี
อ่าดี
บอกเลยว่าดี อร่อยแล้วก็ใครที่อยากมาร้านนี้นะครับร้านเขาอยู่ทุกอาทิตย์แล้วก็เปิดตั้งแต่ตี 5ถึง 3 ทุ่มนะครับแต่ว่าถ้าสำหรับนั่งกินหน้าร้านเนี่ยจะมาถึงบ่าย 3นะครับแต่ถ้าเป็นหลังบ่าย 3ปุ๊บเขาจะขายแค่ข้าวแกงแบบซื้อกลับบ้านอย่างเดียวพิกัดกรุงเทพกรีฑา 31ใช่เลยมานิดนึงก็จะถึงร้านแล้ว จอดรถได้จอดรถหน้าร้านได้เลยแล้วก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชันด้วยนะจะได้ตามมาร้านนี้ได้ถูกต้องเนาะแล้วก็ถ้าอยากติดตามผมเนี่ยก็ติดตามได้เลยอยากไปรู้ว่าผมจะไปกินร้านไหนติดตามได้เลยนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยเยอะๆเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ